พบคนคลั่งรักอีกหนึ่งอัตราในวงหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ครับผม
เรียกได้ว่าตามรอยบอสบอยมาติดๆนะคะสำหรับลูกน้องค่ะ และก็เป็นคู่รักคู่ใหม่แห่งวงการหมอลำนะคะ
อืม
ได้ฉายาคู่รักปั๊มน้ำมันอะ
อ้าวทำไมว่าอย่างนั้น
ทีแรกก็แบบเอาเศรษฐีปั๊มน้ำมันคบกันเหรอหรือยังไง
อืม อืมอืมอืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นคือตัวย่อภาษาอังกฤษค่ะของทั้งสองคน
อือหือ เดี๋ยวย่อว่ายังไง
นั่นก็คือ PT ปั๊ม PT
พีทีนี้ย่อมาจากใครบ้าง
PT ก็คือคุณพงษ์และก็น้องตาย
อ๋อ
สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยจะรู้ว่าคุณพงษ์คือใคร
อืม
คุณพงษ์ก็คือพิธีกรประจำทีมงานหมอลำใจเกินร้อยที่ต้องบอกเลยว่าดรีกีก็คือร้องเพลงเพราะมากเราได้ไปฟังมาแล้วนะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็พูดคือเป็นพิธีกรที่มีคนชื่นชมนะคะมากเหมือนกันนะคะสำหรับการดำเนินเรื่องดำเนินรายการก็ทำออกมาได้ดีนะคะ
อืม อืม เป็นพิธีกรที่หล่อเสียงดีพูดแบบว่า
พูดดีอ่ะ
เสียงเขาไพเราะอ่ะเสียงพูดเขาเพราะเออ
เสียงเขานุ่ม มันชวนให้น่าติดตามเนาะแล้วพอเสียงน่าติดตามแล้วหน้าตาก็ยังดูดีหล่ออีก
เนาะ อืม อืม แต่เอาจริงๆพูดถึงว่าเราเคยไปดูเขาหน้าเวที
ค่ะ ตัวจริงเขาดู
ตัวจริงเขาก็ตัวเล็กๆดูหล่อแต่เราคิดว่า
หล่อนะ ตัวเล็กแต่หล่อ
ตัวจริงเวลาออกกล้องเนี่ยดูหน้าสดที่ไม่ได้ทาแป้งไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเขาดูเด็กลง
ดูเด็ก ดูเด็ก
เนาะ
แต่ด้วยอยู่บนเวทีด้วยใส่สูทแล้วก็การทำงานเนาะอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่
อืม อืม เนี่ย ดูการพูดการจาอยู่ข้างล่างเวทีแล้วเขารู้สึก
เขาดูเด็กเนาะ
เออเขาดูเด็กดีอะแล้วเขาดูน่ารักดี
ใช่ แล้วเขาก็ ดูจริงใจนะตรงไปตรงมา
อืม เหรอ
ตรงไปตรงมาจริง
ยังไงเท้าความมาสิ
ก่อน เดี๋ยวขอพูดถึงว่าพีไปแล้วใช่ไหม ต้องถามทีด้วยสิ
อ่า อ่าทีล่ะคือใคร
ทีนั่นก็คือนางเอกนะคะ เบอร์หนึ่งของหมอลำใจเกินร้อยนั่นก็คือน้องตายค่ะ น้องตายสุวนันท์
ต่ายสุวนันท์ นั่นไง
commentator ในรายการหมอลำไอดอลนะคะ ที่ไปร่วมกับพ่อบอยกับแม่แอ
อืม
น
ว่าแล้วเห็นช่วงนี้ข่าวกำลังเป็นกระแสเลยแล้วเขาว่าเอ๊ะอะไรเนาะคู่รักคู่ใหม่เกิดขึ้นในวงหมอลำ
ค่ะ ค่ะ
ใจเกินร้อยล่าสุดเมื่อวานนี้แอบเข้าไปดูในไลฟ์สดของเขาสองคนอยู่เขาเห็นก็มีคนผูกแขนด้วยนะ
ค่ะ น่ารัก น่ารัก
ผูกแขนแล้วก็มีโอนเงินมาเหรอใส่ที่ว่าใส่เงินมานะ
ใช่ ใช่ใส่เงินมัดใส่ฝ้ายผูกแขนมาพี่น้องก็คืออันงานแต่งบ้านเขานะ
อืม อืม อื
เขาบอกว่าเผื่อแม่ไม่ว่างมาใกล้แล้วก็ผูกไว้เลยส่วน
ม ครับ
แต่ว่าต้องขอ ชื่นชมนะคะสำหรับคุณพงษ์แล้วกันอะพิธีกรที่ต้องบอกเลยว่าแอบรักมานานแล้ว
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าทำคะแนนมาโดยตลอด
อืม
แล้ววันนี้สมหวังก็เลยแบบเป็นคนคลั่งรักเหมือนหัวหน้า
อืม
อย่างคุณบอยศิริชัยตอนนี้ยังคลั่งรักเมียอยู่เลยนะ คลั่งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังคลั่งรักเมียเหมือนเดิม เพราะเมียก็ตอนนี้โอ้โหคุณแอน
อืม
ต้องบอกว่าตัวท็อปตัวแม่ตัวมัมเป็นแบบว่าหมอลำระดับประเทศไปแล้วนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ ล้อมวงคาราบาวเนาะโอ้โหค่ะ
อืม
แล้วทีนี้มาเจอลูกน้องนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าเข้าตามตรอกออกตามประตู
อืม
ไปขอบอสก่อนเลยนะที่ดูไลฟ์สดนะ
อืม
ไปขอบอสบอยก่อนเลยนะว่าผมจะขอคบกับน้องตายพระเอกไอ้นางเอกของวงเนี่ยบอสจะว่ายังไงบอสบอยถึงกับอึ้งแต่ก็ยินดีกับทั้งคู่ไม่รู้ว่าแอบไปคบกันตอนไหน
อืม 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 อืม
พอทีนี้ก็ คือได้ดูไลฟ์สดทุกวันเรามีความสุขไปกับเขาได้ยิ้มไปกับเขาแล้วก็เห็นโพสต์หนึ่งที่ต้องบอกว่าเราเองก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเราเป็นต่ายแล้วก็โอเคนะแล้วก็เขาก็คือแบบ ยังไงล่ะเราก็แพ้ความดีเขาว่า
อ่า
ดูโพสเลยละกันค่ะบ่าวโจ้ ย้อนรอยไป
ไม่เนี่ยเธอจะดูอย่างนี้สิ
นั่นแหละน่ารักเนาะ
มันมีทุก moment ที่เขาอยู่ด้วยกันน่ะ เนี่ยหวีผมให้กันเอ่ยเก็บเสื้อผ้าล่าสุดนะที่ไปนั่งฟังไลฟ์สดนั้นน่ะต่ายบอกว่าบางทีต่ายก็รีบๆขึ้นฉากเอยอะไรเอยแต่กลับมาก็คืออย่างเสื้อผ้าน่ะต่ายจะเก็บเองแต่คุณพงษ์ก็บอกว่าก็อยากเก็บให้
ค่ะ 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 แล้วก็รูปนี้โชว์ขึ้นหน่อยที่อยู่ในไลฟ์วันแรกที่เปิดตัวคบกันก็คือบอกว่าพี่ส่งรูปให้ได้ดูไหมเหมือนรูปงานแต่งเลยนะ
อะไรอย่างนี้ อือหือ อืม เหรอ
ที่ว่าไปร่วมงานแต่งด้วยกันก็คือไปในทีมนี้แล้วก็ไปงานแต่งของทีมงานที่เป็นหมอลำใจเกินร้อยน่ะก็เป็นเหมือนแขกรับเชิญอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็บอกว่าอะไรนะ
อืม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  อื ม อืม เราเคยมีรูปคู่นะหนู
อืม
แต่ตอนใดจำบ่ได้นานแล้วไปขอถ่ายรูปน้ำผู้สาว
อ๋อ
เด้อตอนนั้นแอบมักเขาใจฟู
ค่ะ ใจฟู แต่เราชอบแบบว่าโพสที่ว่าน้องแบบมาขอไลฟ์สดกับ
อืม
พี่พงษ์อ่ะ
อือหือ
เหมือนกับวันนั้นน้องจะรับปริญญา
อืม
แล้วก็คืออยากมาไลฟ์สดแล้วก็ คือแบบเงินที่ไลฟ์สดได้ก็ไม่เยอะนะคะแต่มันมีคุณค่าทางใจ
ครับ
ก็คือ 3,000 บาทแล้วก็
อืม
คือต้องแบ่งกันคนละ 1,500 ใช่ไหมแต่คุณพงษ์ไม่รับอะให้น้องทั้งหมดเลยแบบว่าน้องเป็นระดับนางเอกหมอลำอะไปรับปริญญาทั้งทีมันต้องมีมาลัยให้หนูไปทำอะไรนะก็เหมือนกับพี่มอบให้น้องนั่นแหละ
อืม
นะคะแล้วก็วันนั้นก็เรียกได้ว่า คือแอบชอบอะเนาะแล้วก็พอได้ยิ่งได้อยู่ใกล้ได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรกันเนี้ยก็เริ่มที่จะแอบชอบมากๆเลยตั้งแต่ นานมาแล้วด้วยซ้ำ
อืม
แล้ววันเนี้ย ก็ได้สมหวังเนาะน้องต่ายก็เปิดใจนะคะเปิดใจแล้ว
อืม
ยิ่งหวานอ่ะเราดูแล้วเรายังยิ้มตามเลยแล้ว มันดีนะที่แบบมีแฟนแล้วได้เดินทางร่วมกันแล้วก็ไปทำงานร่วมกันก็เหมือนกับ การได้อยู่ด้วยกันทุกวันศึกษาดูใจกันไปเนาะแล้วก็
อืม
เขาบอกอย่างเขา
โอ้โหรักจริงหวังแต่งนะ
บอกว่าเนี่ยจบแล้ว
ใช่ไหม
รักจริงหวังแต่งด้วยนะ
อยากเว่าเรื่องอื่นต่อแบบว่าเรื่องมันเป็นจบ
คุยกันถึงเรื่องแต่งด้วยแล้วนะตอนไลฟ์เปิดตัว
เนี่ยไอ้ต้องเป็นหัดเป็นนักฟังบ้างนะบ่เป็นว่า
อืม
เป็นนักพูดอย่างเดียวไอ้ต้องหัดฟังคนอื่นบ้าง
เอากับฟังอยู่แต่ว่าไอ้บอก
อืม
ฟังอยู่แต่เรื่องมันยังไม่จบไอ้กับสวนมาสวนมาเนี่ยคือ
นี่
อืม
นี่
เอาบอกมาบอกมาสิฟัง เบารถเบารถ
เขามีทุก moment เลยนะ
อารมณ์จะเว่าเลิศไปนอนเหรอ
จริงๆ
เอา
หมดเวลา
แล้วไอ้เบาเดี๋ยวว่า
แล้วก็คือนะวันไลฟ์สดที่เปิดตัว
บอกเลย
ฟังใช่ไหม
วันนั้นบอกว่าน้องต่ายอ่ะจะเป็นคนที่แบบว่าถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอ
คุณมุย ฟังไอ้ก่อน
น้องจะค่อนข้างที่จะแบบว่าปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยเขารู้หมดเลยนะเขาเก็บรายละเอียดมากเลย
เชื่อแต่คนอื่นฟังตัวเองตัวเองไม่ฟังคนอื่นเหรอ
เออเอาขันเบา
นะสำหรับคุณพงษ์นะคะ
เดี๋ยวไอ้สิฟัง
ก็ถือได้ว่าทำการบ้านมาดีแล้วก็
ก็บอกว่าบ่มีอารมณ์เมาเนาะ
เอามันจะต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
เรียกได้ว่าสมหวังกับความรักที่แอบรักเนี่ยก็โอ้โห
พยายามจะพูดให้ฟังหลายรอบแล้วนะสามรอบที่หนูนับอ่ะ
ก็หวานเลยมดขึ้นจอเลยนะตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราเชียร์นะคู่นี้เรา
ที่ก็พูดวนวนวน
เออเราชอบเราชอบเราชอบ
ชอบนะ เข้ามาคู่นี่แหม
ใช่เราชอบนะ
อืม
อย่าอารมณ์เปลี่ยนตอนไหนไม่อารมณ์
แล้วเรายิ่งไปแบบว่าเห็น moment ต่างๆที่แบบว่าการแอบชอบเนี่ย
นี่ พี่น้องครับคือดีแท้คือได้คู่กันดีแท้
เออ อืมเนาะ
ทำผมให้กันเมื่อกี้ก็ขับรถให้กัน
ใช่ ก่อนหน้านี้ก็เห็นเนี่ยคุณพงษ์ก็ค่อนข้างที่จะเพ้อถึงแบบ เรื่องราวของความรักอยู่นะเราก็เอ๊ะรักใครเนาะทำไมดูยากจังแต่พอแบบ
ใช่ไหม อืม
เปิดมาว่าเป็นน้องต่ายแล้วเราแบบดีใจมากๆเลยเพราะว่ามันยังไงล่ะมันได้ดูแลกันเนาะแล้วก็ได้เห็น
เอา มาได้ ทุกคน
อืม
moment นั้นจริงๆที่เขาดูแลกัน
ร้ายมาก ที่ถูกวิธี
ใส่ใจทุกรายละเอียดรู้ด้วยนะว่าเขาพักผ่อนไม่เพียงพอจะมีอาการนู่นนี่นั่นคือใส่ใจมากอ่ะผู้ชายแบบ
เนาะ
เขาเรียกว่าผู้ชายไมโครเวฟหรือเปล่า ได้หัวหน้ามาเต็มๆเนาะอบอุ่นเนาะผู้ชายอบอุ่น
อืม
นี่ นี่แล้วก็มีอย่างนี้จะบอกด้วยนะว่า หลานนางเอ้ยอ้ายมองมาหลายปีแล้วทางใจพี่มีความสุขพี่บ่เคยมีทุกข์ตั้งแต่แลตาน้องในสมองของอ้ายคิดนำหลายแต่เนื้ออุ่นถือเป็นบุญบักอ้ายได้มาพอพบเห็น
อืม
คันสิเป็นไปได้อยากดูแลหัวใจของเจ้าสิได้บ่หรือมีไผแล้วบ่ในหัวใจน้องบอกพี่มา
อืม
สาธุเด้อเทวดาอยู่ฟ้าขอได้โปรดสงสารผมมักสาวคนงามขอสายแนนนำป้องให้ทั้งสองน้องอ้ายเฮาฮักกันมั่นแก่นสาแนนนำมาพบเพาะสิขอ ซ้อนม่อมพระนางหัวใจนางน้อยๆอ้ายขอจองเด้อน้องพี่ในราตรีค่ำค่อน ค่ำค่อยนะคะขออภัยอยากขอร่วมเหม็นห่วมนางอันนี้ก็เขาเป็นภาษาหมอลำเด้ อันสาวสีกับเบาสีบของเด้อพี่น้อง <laughs> แต่อ่านกับเป็นภาษาแบบไทยๆหน่อยมันก็เลยไม่ค่อยอินแต่ว่าคนอีสานเขาจะอ่านออกเนาะแนวนี้เนาะเออ
อืม นั่นบอ เอาที่หายไปนี่
แต่งสดๆด้วยนะก่อนลำเนี่ย
บอที่หายไปนี่บอเป็นอย่างคือส่องอยู่หน้าเฟซเขาแล้วเราดูไปแล้วเรายิ้มตามทุก
ไปส่องเขาอยู่
moment เลยเอาอีหลี
อืม จริงๆมันรู้สึกได้ถึงแบบ
อ่า นี่คอยนั่งคอยไปแวะอ่านอันนี้สาวสีวันหนึ่ง มันจะเป็น moment ที่เขาคุยแชทกัน
อืมอืม
กับต่ายสุวนันท์นี่
ค่ะ
รับบอจ้าบอรับจ้า สิเฮ็ดหยังสิเฮ็ดหยังคือสิบ่รับ บ่ได้เฮ็ด แป๊บเดียวเองคิดฮอดติ คิดฮอดตัว อยู่นั่นแหละ <laughs> คิดฮอดหลายบอ
บ่ต้องมา
บ่ต้องมาบอ
จ้าไปเดี๋ยวนี้ละจ้า
อืมบีบปาก
พ่อแง่แม่งอนด้วยเนาะมีทุก
เออเราชอบอ่ะ
moment เลยอ่ะ เออเราชอบเราชอบ
เราชอบมานั่งอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่า
แล้วน้องต่ายเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดน้อยแต่เวลาพูดทีนึงนะคุณพงษ์ถึงกับต้องแบบ
อืม
เราชอบนะ moment อย่างเงี้ยเราชอบแบบว่า
เออ
ถ้าเป็นแฟนเราเนาะเราก็ชอบต้องฟังชนะอะไรเงี้ยแต่ก็ด้วยความที่พิธีกรอะเนาะเขาต้องพูดเก่งเป็นธรรมดานะคะแล้วก็พอได้แอบรักก็ระดับนางเอกเนาะน้องต่ายเองก็สวยนะคะน่ารักแล้วก็นิสัยดีค่ะก็เลยทำให้คุณพงษ์เนี่ยแอบรักมานานแล้วก็สมหวังวันนี้เรียกได้ว่ามดขึ้นเลยนะสำหรับ
อืม อืม
หน้าฟีด Facebook เนี่ยขึ้นแบบคู่รักปั๊มน้ำมัน PT เต็มหน้าฟีดเลยนะคะแล้วน้องต่ายเองก็น่ารักวันนั้นเราก็ได้นำเสนอในส่วนที่คุณพงษ์ออกมาไลฟ์สดนะคะกับคุณต่ายเนี่ยบนรถอ่ะระหว่างเดินทางไปทำงานอ่ะน้องต่ายก็มาคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เป็นคอมเมนต์ที่เป็น
อืม อืม
ดีๆแล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆที่แฟนคลับเนี่ยยินดีกับทั้งคู่นะคะเราสองคนเองนะคะก็ขอยินดีนะคะกับน้องต่ายแล้วก็คุณพงษ์ด้วยเนาะแล้วก็อยากให้ปล่อยโมเมนต์หวานๆออกมาให้ชมทุกวันเพราะว่ามันได้ยิ้มตามมีความสุขตามนะคะ
ครับ อ่า แมนเฮ้ยดูไปด้วยยิ้มไปด้วยเนาะ
วันแต่งงานเนี่ยก็ต้องแบบโอ้โหนะ
อืม
ต้องมีแล้วล่ะวันแต่งงานเพราะมีคนมาผูกแขนล่วงหน้าแล้วใช่ไหมบ่าวโจ้เนาะค่ะ
ครับผมใช่ครับอ่ะก็เราสองคนขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเป็นคู่ที่น่ารักมากๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สนับสนุนเชียร์
เชียร์
อยากให้น่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยรักกันให้แบบว่ามากๆมั่นคงกันไว้ให้มากที่สุด
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมเพราะว่าคู่รักก็ต้องมีบ้างแหละ
มีบ้าง
มีบ้างปัญหาอุปสรรคเข้ามานู่นนี่นั่นแต่ว่า
ค่ะ
เราเชื่อว่าทั้งสองคนนี่ก็รักกันมากๆ
คนหนึ่งเป็นน้ำเป็นไฟเนาะค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ